สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้จ๊าบ ตรงนี้มีแต่คนเท่ๆ มีแต่คนเฟี้ยวๆ มีแต่คนจับๆ แล้วพี่จะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาถักน้องเบลบ้ากันนะคะ pattern ก็จะคล้ายกับของ น้องดำดงค่ะ ใช้ pattern เดียวกันนะคะ จะมาเปลี่ยนแค่ ตรงหัว หัวเขาจะเล็กลง ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 3/0 เหมือนกันนะคะ แขนเหมือนกันค่ะ ใช้สีครีม 124 ถัก 6x ค่ะ ลงในห่วงเดียวกัน ไป 10 แถว ถักทั้งหมด 2 ชิ้น เสร็จแล้วก็ยัดใยให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเท้านะคะ เริ่มจากถุงเท้าก่อน หนูใช้เป็นสีขาวนะคะ ส่วน ตัวกางเกง ใช้สีอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ชอบเลย ถัก 5x นะคะ แบบนี้ แถวที่ 1 ถึงแถวที่ 3 ถัก 5x นะคะ เดี๋ยวหมิวจะลง รายละเอียดให้ว่าแถวไหนถักอะไรบ้างนะคะ เท้า เพราะว่ามันสลับสีแบบนี้ ก็ทำตามแพทเทิร์นได้เลยนะคะ แถวที่ 4 เราจะถัก 4x แล้วก็ V นะคะ V ก็คือ x 2 ครั้งในหลักเดิม แถวที่ 5 และ 6 เราจะถัก 6x ค่ะ แถวที่ 7 ค่ะ เราจะถัก 5x แล้วก็ V ค่ะ สลับสีได้เลยนะคะ แถวที่ 8 ถึงแถวที่ 14 นะคะ เราจะถัก 7x นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ยัดใยเข้าไปค่ะ ต่อไปแถวที่ 15 นะคะ เราจะเชื่อมต่อขา เราก็ถักโซ่ 3 แล้วก็เชื่อมกับขาอีกฝั่งหนึ่ง โซ่ 1 แล้วก็ถัก 7x 7x ตรงขา แล้วก็ถัก 3x ตรงโซ่นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ต่อไปแถวที่ 16 เราก็จะถัก x ค่ะ ลง x ทุกหลักเลย แถวที่ 17 ก็ถัก x นะคะ แถวที่ 18 เราจะเปลี่ยนสีเป็นสีครีมนะคะ แถวนี้เราจะถัก 8x นะคะ แล้วก็ A ค่ะ เราจะทำช่วงอกนะคะ A ก็คือถัก รวบ2 ถักไป2หลักแล้วก็รวบทีเดียวนะคะ A 8x A A นะคะก็คือแทงเข็มเฉพาะเส้นนอกนะคะ เส้นเดียวเกี่ยวมาค้างไว้ แล้วแทงอีกหนึ่งหลัก แบบนี้ แล้วก็รวบทีเดียว อันนี้คือ A นะคะ แถวที่ 19 เราจะถัก X นะคะ ถัก X ไปจนรอบเลย แถวที่ 20 เราจะถัก 7x แล้วก็ A ค่ะ แถวที่ 21 ถัก X จนรอบค่ะ แบ่งครึ่งนะคะแบบนี้ แล้วก็เชื่อมแขน ยัดใยน้องด้วยนะคะ ยัดใยตรง ตัวให้เต็มด้วยนะคะ แล้วก็จะเชื่อมแขน สองฝั่งแบบนี้ เก็บปลายไหมไว้ข้างใน เหมือนกันนะคะ ชิ้นหน้าหลังเราจะทำให้ได้ 8x นะคะ ด้านข้างเราก็จะเป็น 6x ค่ะ แล้วก็ถักไปเลย ฝั่งนี้ 4 หรือจะ 3 ก็ได้ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น 4 ต่อไปแถวที่ 20 เท่าไหร่ 3 ถูกแล้ว 23 กับแถวที่ 24 เราจะถัก A นะคะ A ก็คือถัก 2 หลัก แล้วก็รวบทีเดียวนะคะ ต่อไปแถวที่ 25 และ 26 ถัก 7x ค่ะ แถวที่ 27 นะคะ เราจะถัก V V ก็คือถัก x 2 ครั้งนะคะ ในหลักเดิม ก็จะได้เท่ากับ 14x นะคะ แถวที่ 28 ถัก x นะคะ แล้วก็ v ค่ะ แถวที่ 29 และแถวที่ 30 นะคะ ให้ถัก 2x แล้วก็ v ค่ะ แถวที่ 31 นะคะ ถึงแถวที่ 36 เราจะถัก x ค่ะ ต่อไปแถวที่ 37 จะถัก 2x นะคะ แล้วก็ a ค่ะ แถวที่ 38 ค่ะ จะถัก x นะคะ แล้วก็ a ค่ะ แถวที่ 39 และแถวที่ 40 เราจะถัก a นะคะ อย่าลืมยัดใยลงไปด้วยนะคะ ต่อไปปักหูค่ะ เราจะนับตรงที่เราถัก V นะคะ แถวที่เราถัก V ไว้ที่เป็น 14x อะค่ะ ให้นับเป็นแถวที่ 1 ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 เราจะปักแถวที่ 7 และ 8 นะคะ ให้ตรงกับแขน แบบนี้ นี่นะคะ ประมาณ 4-5 รอบ เพื่อที่จะเป็นหูนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มัด มัดแล้วเราก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปผ้าพันคอนะคะ คล้องห่วงเป็นวงกลม โซ่1ขึ้นมา ย้อนลงมาในห่วง ถัก X ค่ะ แบบนี้ โซ่1แทงมาตรง X แบบนี้นะคะ เราจะทำไปทั้งหมด 20 หลักนะคะ โซ่1แล้วก็ X ไปเรื่อยๆ ต่อไปเป็นเสื้อนะคะ เราจะถักโซ่ไปทั้งหมด 26 โซ่ หนูใช้เป็นสีดำนะคะ จากนั้นย้อนลงมาถัก X หลักที่ 3 เราจะได้ทั้งหมด 25x นะคะ แล้วเราจะทำไปทั้งหมด 4 แถวค่ะ แถวที่ 5 นะคะ เราถักเข้าไป 2x แล้วก็โซ่ 5 จากนั้นข้ามไป 4 หลัก
รูปที่ลงมาอย่างวะ
ลงหลักที่ 5 ลง x
อ๋อไม่ใช่รูปอ๋อรูปมีอัน
แบบนี้ ทำ2ฝั่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เหลือไว้ 6 หลักแบบนี้ใช่ไหมคะ โซ่ 5 ลงหลักที่เกือบริมสุด แล้วก็หลักริมสุด ก็จะเป็น 2x สุดท้าย แบบนี้ ต่อไปเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีขาว เราจะทำเป็นขอบ เริ่มจากถัก x ลงหลักเดิมตรงโซ่ แล้วเราก็ถัก x ไปเรื่อยๆ จนรอบนะคะ ตรงมุมเราจะทำเป็น 2x นะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เป็นเสื้อ มีแขน ต่อไปเป็นมงกุฎนะคะ จะใช้ไหมสีเหลือง 070 ถักโซ่ขึ้นไป 40 นะคะ ต่อไปถัก x นะคะ 40x เราจะถักไปทั้งหมด 3 แถวค่ะ ต่อไปแถวที่4ค่ะ โซ่1ถัก1ที หลักถัดไปถัก F หลักถัดไปถัก F หลักถัดไปถัก E E คือพอ2คอนะคะ หลักถัดไปถัก E แล้วก็โซ่2แทงย้อนลงมาบน E อย่างนี้ เกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ ลอดผ่าน ก็จะได้เป็นปุ่มแบบนี้ แล้วก็ E ลงหลักเดิมค่ะ แบบนี้ หลักถัดไปก็ E หลักถัดไป F มันจะไล่ระดับลงมาเรื่อยๆนะคะ หลักถัดไปก็ F แล้วก็ T เราจะถัก T ไป3หลัก แบบนี้ แล้วเราก็จะเริ่มถัก F ขึ้นมา จะได้เป็น เหมือนสามเหลี่ยมขึ้นไปแบบนี้นะคะ จะได้ทั้งหมด4มุมนะคะ ต่อไปนะคะ รีดผ้าพันคอ รีดเสื้อนะคะ แล้วก็มงกุฎนะคะ รีดให้เรียบ ต่อไปก็ติดตาค่ะ หนูใช้ตาขนาด8มิลนะคะ ติดให้ตรงแถวหู แถวเดียวกับหู มงกุฎนะคะ หนูจะใช้เป็นสังวาล เอามาตัดเป็นเม็ดๆนะคะ แล้วก็แปะ ทั้ง4มุม ต่อไปนะเป็นแผ่นรองนะคะ แผ่นรองเขาเรียกอะไร แผ่นรอง ก้นมงกุฎ นะคะ เราจะถัก X ลงไปทั้งหมด 12x แถวที่2เราก็จะถัก V ก็จะเป็น 24x นะคะ แถวที่3เราจะเป็น XV แบบนี้นะคะ แล้วก็หนีบหน่อย ให้น้องตรง เรียบนิดนึง แล้วเราก็จะทำการเย็บ เหลือปลายไหมไว้เย็บแบบนี้ด้วยนะคะ เหลือไว้ยาวหน่อยนะ เพราะว่าเราจะเย็บทั้งมงกุฎแล้วก็ตัวแผ่นรองนะคะ จะเย็บนะคะ แล้วก็เย็บปกติเลยค่ะ เย็บจากด้านในนะ เหลือไว้ วาดคิ้วเขานิดนึงนะคะ ก็เย็บติดกันเลย กับชิ้น มงกุฎกับหัวเขานะคะ เย็บธรรมดา ประมาณนี้นะคะ ก็สมมติว่าเย็บเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยด้านในอ่ะจะเห็นเป็นหัวน้องแบบนี้ แล้วก็เอาแผ่นนี้มาปิด ปิดปุ๊บ แล้วก็เย็บ มงกุฎ กับแผ่นเนี้ย ติดกัน เพื่อที่จะให้น้องไม่เห็นรูนะคะ ก็เป็นอันเสร็จ จากนั้นเราก็ตกแต่งหน้าตาเขา นะคะ หน้าตาเขาจะประมาณนี้ จมูกนี่คือเย็บนะคะ เอา ไหมเย็บ แล้วเราก็วาดตา วาดปาก มิวใช้เป็น เขาเรียกอะไรอะ มาสคาร่านะคะ วาดเอาแบบนี้ แก้มก็ปัด แล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะมาร้อย พวงกุญแจ แค่นั้นเอง ก็จะเสร็จน้องเบลบ้าแล้วค่ะ